ก็ตอนนี้นักท่องเที่ยวจะได้เห็นวิถีของชุมชนช้าง โดยเฉพาะช้างที่ตกงานกลับมาอยู่ที่บ้านตัวเองกว่า100เชือกนะคะ แล้วในความยิ่งใหญ่ความอลังการปีนี้อยากจะเรียนเชิญนะคะ 13-14 มีนาคม ซึ่งก็ถือว่าเป็นวันสำคัญของช้างก็คือวันช้างไทยที่วัดป่าอาเจียงนะคะ จะมีการรวมพลช้างไม่น้อยกว่า100เชือกนะคะ อยากให้เห็น บรรยากาศของช้างที่กลับมาบ้านตัวเองโดยทางวัดป่าอาเจียงก็ได้ทำพิธีสู่ขวัญให้ช้างเพื่อที่จะให้ช้างได้ไปทำงานที่อื่นเป็น10กว่าปี แต่ว่าปีนี้เขาต้องกลับมาอยู่บ้านตั้งแต่ปีที่แล้วกับปีนี้ ก็ถือว่าปีนี้จะเป็นปีที่ยิ่งใหญ่ อย่าลืมนะคะ ตั้งแต่ 7 โมงเช้าเป็นต้นไป 13-14 มีนาเรียนเชิญที่หมู่บ้านช้าง หรือว่าอำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์นะคะ ที่วัดป่าอาเจียงจังหวัดสุรินทร์ค่ะ อยากจะขออนุญาตนำเรียนว่าวันที่ 13-14 มีนาคมจะเป็นเรียกว่าเป็นงาน Amazing ที่ยิ่งใหญ่นะคะ หรือว่าความคูลของหมู่บ้านช้างนะคะ ที่ปีนี้เป็นปีที่พิเศษที่นักท่องเที่ยวจะได้เห็นบรรยากาศของการรวมพลช้างที่ตกงานนะคะ คือเขาก็ประสบปัญหาการที่ไม่มีนักท่องเที่ยวไปทำงานที่อื่น แล้วก็กลับมาอยู่บ้านตัวเองนะคะ แล้วก็มีอะไรก็หากินกันเองตามภาษาชุมชนในหมู่บ้าน แล้วก็ตรงนี้การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานสุรินทร์ก็อยากจะเชิญชวนท่านนักท่องเที่ยวหรือท่านที่สนใจนะคะ มาเก็บบรรยากาศความน่ารักของการทำพิธีทั้งแบบชาวกุย แล้วก็ทั้งแบบวิถีชุมชนบ้านการเลี้ยงอาหารช้างที่ยิ่งใหญ่นะคะ มาชมกันได้ค่ะ